Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ หรือเดือนแห่งความรักนั่นเองนะ เราก็จะดูในเรื่องทั่วๆไปนะคะ การงาน การเงิน ความรัก นะของชาวราศี กรกฎในช่วงเดือนแห่งความรักนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ เหมือนเดิมนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใคร ไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะ เราจะมาดูในส่วนของอดีตของชาวราศีกรกฎก่อนเลยนะคะ ไพ่อดีตใบแรกของชาวราศีกรกฎได้ไพ่ The Lover นะคะไพ่ใบต่อมา The Hangman ต่อมา Eight of Swords Knight of Pentacles และก็ 6 เหรียญนะคะ สำหรับไพ่ใบแรกในอดีตของชาวราศีกรกฎนั้นก็คือได้ไพ่ The Lover นะคะสำหรับไพ่ The Lover เองนะคะเป็นไพ่ประจำราศีเมถุนนะ มีชาวราศีกรกฎไม่น้อยนะคะที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีเมถุนหรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีเมถุนอยู่ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะเป็นไปอย่างเรียบง่ายนะคุณสองคนมีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายๆกันอาจจะมีนิสัยนะคะที่คล้ายๆกันมีความชอบที่เหมือนกันในหลายๆเรื่องนะคะ แต่ความรักของคุณนะคะตั้งอยู่บนความรักโลภโกรธหลงกิเลสตัณหาโดย เป็นธรรมชาติของมนุษย์นะคะแต่ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนะ มีผู้ใหญ่นะคะไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะที่มีอิทธิพลกับความรักของคุณทั้งสองคนในครั้งนี้นะคะเขาจะ มีอิทธิพลมากนะอาจจะเป็นฝ่ายแม่ของชาว ราศีกรกฎเองหรือจะเป็นแฟนของชาวราศีกรกฎเองก็ได้เนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Hangman สำหรับไพ่ The Hangman นะคะมันคือบอกได้ตรงๆเลยก็คือมันเป็นความรักแบบ จะต้องมีการเสียสละนะคะไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะที่เป็นคนที่เสียสละนะเป็นคนที่ยอมนะเป็นคนที่ให้อภัย กับคนคนหนึ่งนะไม่ว่าเขาจะทำผิดพลาดสักกี่ครั้งนะคุณก็พยายามที่จะให้อภัยเขาพยายามที่จะเสียสละนะ ยอมเขาได้ทุกอย่างว่างั้นเหอะแล้วก็ ความรักในครั้งนี้ก็คือเป็นประมาณว่าเจ็บแล้วก็ไม่ค่อยจำด้วยนะคะ อันนี้คือความรักที่ สัมผัสได้จากตัวไพ่นะไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งที่มีการเสียสละให้กับความรักนะคะ ต่อมาคือไพ่ Eight of Swords สำหรับไพ่ Eight of Swords เองนะมันคือการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในชีวิตของชาวราศีกรกฎในอดีตที่ผ่านมาเนาะมีชาวราศีกรกฎได้เริ่มต้นทำงานใหม่ๆได้เริ่มต้นทำอะไรที่ท้าทายกับชีวิตของชาวราศีกรกฎนะ แต่คุณต้องใช้ความพยายามนะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามในเรื่องการทำงานหรือการจะไปเข้าหาหรือการจะไปจีบใครก็ตามคุณต้องมีความพยายามนะแต่ความพยายามของคุณนั้นจะไม่สูญเปล่านะเพราะว่ามันมีมงกุฎนะมงกุฎอยู่บนปลายดาบนั่นหมายความว่าความสำเร็จของคุณรอคอยคุณอยู่แล้วที่ปลายทางนั่นเองเนาะอันนี้คือตัวไพ่ในอดีตเนาะ ต่อมาคือไพ่ Knight of Pentacles สำหรับไพ่ Knight of Pentacles เองนะคะมันหมายความว่าชาวราศีกรกฎนะ หลายๆคนอาจจะทำงานในเรื่องของการจะต้องมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะจะมีการเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะชีพจรลงเท้าในช่วงนี้นะจะไปติดต่อสื่อสารทำงานนอกสถานที่มีระยะทางหรือว่าการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็จะเป็นการทำงานที่ดีและก็ประสบความสำเร็จแต่ถ้าชาวราศีกรกฎในอดีตนั้นทำงานอยู่กับที่อยู่กับออฟฟิศอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยก็ไม่ค่อยจะรุ่งทักเท่าไหร่เนาะ จะต้องมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องถึงจะรุ่งนะ ต่อมาคือไพ่6เหรียญนะ รู้สึกว่าคนที่จะเข้าหาชาวราศีกรกฎในอดีตนั้นนะคะ มีอยู่2ประเภทนะคนที่จริงใจกับคุณและก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่หวังผลประโยชน์บางอย่างจากคุณนั่นเองเนาะ ในความรักก็เช่นเดียวกันชาวราศีกรกฎก็จะต้องดูให้ดีๆว่า คนคนนั้นเข้ามาด้วยความจริงใจกับคุณหรือเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากชาวราศีกรกฎกันแน่เนาะ แต่รู้สึกได้ว่าจากตัวไพ่เขาก็ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของชาวราศีกรกฎอยู่นะในขณะนี้นะคะยังไงก็ดูดีๆก็แล้วกันสแกนดีๆนะคะว่าเขาเป็นคนที่จริงใจหรือ เข้ามาแค่หวังผลประโยชน์จากเราเท่านั้นเองเนาะ ต่อมานะคะเราจะมาดูในส่วนของไพ่ปัจจุบันให้กับชาว ราศีกรกฎนะคะ สำหรับไพ่ปัจจุบันนะชาวราศีกรกฎนะ ได้ไพ่ Knight of Swords นะคะ ต่อมา The Magician Temperance The Emperor และก็ The Empress นะ สำหรับไพ่ทั้ง 5 ใบนี้นะคะ ที่อาจารย์เปิดได้ไพ่ Major Arcana ทั้ง 5 ใบเลยนะคะคือมันจะมีเรื่องใหญ่ๆ เรื่องหลักๆ ที่จะเกิดขึ้นในปัจจุบันของชาวราศีกรกฎนะคะ ก็มาดูในส่วนของไพ่ใบแรกนะคะคือ Knight of Swords สำหรับไพ่ Knight of Swords นะคะก็คือเหมือนช่วงนี้นะชาวราศีกรกฎก็จะเป็นคนที่มี เสน่ห์นะคะเสน่ห์แพรวๆนะในช่วงนี้นะจึงมีคนมาตกหลุมรักคุณอย่างกระทันหันนะคะเขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเลยนะ Love the first sight นะ แล้วก็เขาพยายามที่จะวนๆเวียนๆอยู่ในชีวิตของชาวราศีกรกฎอาจจะเข้ามาจีบแบบ เข้ามาตรงๆเลยนะเขาชอบเขาก็จะเข้ามาจีบชาวราศีกรกฎแบบตรงๆเลย อันนี้คือตัวลักษณะของเขานะคะ แล้วก็เป็นไปได้ด้วยว่าเขาเป็นคนในเครื่องแบบนะ อาจจะรับราชการด้วยก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเป็นทหารตำรวจนะคะ ประมาณนี้นะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้สูงนะ ตื้อเท่านั้นที่ครองโลก อันนี้คือตัวไพ่ Knight of Swords นะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Magician สำหรับไพ่ The Magician เองมันเป็นไพ่ที่เล่นแร่แปรธาตุคือ ไพ่เกี่ยวกับหมอดู ไพ่เกี่ยวกับการใช้ไหวพริบปฏิภาณนะ เป็นคนที่เอาตัวรอดเก่งมากอะไรประมาณนี้นะ ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้จะเป็นคนที่หัวไวนะคะ หัวดีเอาตัวรอดเก่งนะ แก้ไขสถานการณ์ ล่วงหน้าได้ดีมากนะ หรือว่าเป็นการ แก้ไขปัญหาได้ด้วยปัญญาของคุณเองอะไรประมาณนี้นะ ถือว่าเป็นคนที่ฉลาดทันคนนะในคำพูดในการเจรจาของคุณนะ ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ก็จะมีเสน่ห์ในเรื่องของการพูดเช่นเดียวกันนะ และไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่เกี่ยวกับหมอดูด้วยคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับหมอดูการทำนายดวงอะไรอย่างนี้ พยากรณ์อะไรอย่างนี้ คุณก็จะประสบความสำเร็จดีในหน้าที่การงานนั้นๆที่อาจารย์ได้กล่าวไปแล้วนะคะ แต่สำหรับคำเตือนในไพ่ใบนี้นะคะก็คือว่า ถ้าชาวราศีกรกฎนะ ไม่แน่ใจหรือว่าอะไรก็อย่าไปรับปากใครก็แล้วกันเนาะเพราะว่า รับปากแล้วทำไม่ได้อาจจะทำให้คนอื่นนั้นเสียความรู้สึกได้นะคะ หรือตัวชาวราศีกรกฎนะ ถูกคนรักนะคะ รับปากคุณก็รับปากไปอย่างนั้นแหละแต่เขาก็ยังทำให้คุณไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ขอระมัดระวังในเรื่องของคำพูดเป็นพิเศษด้วยก็แล้วกันเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Temperance ไพ่ Temperance นะคะเป็นไพ่ประจำราศีธนูนะคะมีชาวราศีกรกฎไม่น้อยนะคะที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีธนู หรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีธนูอยู่ในขณะนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะแต่รู้สึกว่าในปัจจุบันนี้ชาวราศีกรกฎจะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะ หงุดหงิดง่ายนะคะขอให้ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีๆอาจจะหงุดหงิดใส่คนรักหรือหงุดหงิดใส่คนรอบตัวได้ง่ายๆได้เช่นเดียวกันเนาะแต่คุณก็พยายามที่จะปรับอารมณ์ให้มัน balance กันมากที่สุดเนาะ แต่รู้สึกว่าชาวราศีกรกฎในช่วงนี้จะมีเกณฑ์ที่จะย้ายบ้านใหม่หรือว่าย้ายที่ทำงานใหม่ๆนะคะหรือจะเป็นการซ่อมแซมบ้านใหม่นะคะมีการซ่อมแซมนั่นซ่อมแซมนี่นะเครื่องใช้ไฟฟ้าอาจจะเสียหรือต้องได้เปลี่ยนใหม่หรืออาจจะเป็นการซ่อมแซมบ้าน นะคะอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันบางคนอาจจะสร้างบ้านเสร็จแล้วก็เตรียมที่จะย้ายเข้าบ้านใหม่อะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Emperor สำหรับไพ่ The Emperor นะคะเป็นไพ่ประจำราศีเมษนะมีชาวราศีกรกฎไม่น้อยนะคะที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีเมษเองนะหรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีเมษในขณะนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วชาวราศีกรกฎนะในช่วงปัจจุบันนี้นะคะคุณจะรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามโดยเฉพาะคนที่มีอายุมากกว่าคุณนะ คนคนนี้นะคะเขามีอายุมากกว่าคุณนะบางทีเขาอาจจะจู้จี้จุกจิกหรือบังคับ อะไรคุณไปบ้างนะคะก็ด้วยความที่เขามีวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่นั่นเองเนาะคุณก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะและก็มีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันชาวราศีกรกฎจะได้พบกับชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาและต่างวัฒนธรรมนะแล้วเขาเป็นคนที่มีอายุมากกว่าชาวราศีกรกฎด้วยเช่นเดียวกัน ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Empress สำหรับไพ่ The Empress นะคะก็คือบอกให้รู้ว่าชาวราศีกรกฎนั้น มีความสมบูรณ์แบบในชีวิตระดับหนึ่งนะโดยเฉพาะเพศหญิงนะ เพศหญิงนี่เหมือนชี้นิ้วสั่งได้เลยนะบางทีอาจจะข่มแฟนด้วยซ้ำไปอาจจะจู้จี้จุกจิกหรือว่าอาจจะเขาเรียกว่าอะไรบังคับแฟนไปบ้างนะ ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะราศีกรกฎในช่วงนี้จะมีความเป็นพ่อจะมีความเป็นแม่สูงมากเนาะ นะ เหมือนชี้นิ้วสั่งได้อะประมาณนั้นเลยนะคะแล้วชาวราศีกรกฎนะในช่วงนี้ในช่วงปัจจุบันถ้าใครรอคอยว่า อยากจะมีโซ่ทองคล้องใจหรือว่าอยากจะมีลูกหรือว่าตั้งครรภ์นะแต่งงานมาได้สักพักแล้วนะมันมีเกณฑ์ว่าคุณจะมีการตั้งครรภ์หรือจะมีข่าวดีว่าจะมีลูกเร็วๆนี้นะคะชาวราศีกรกฎนะ ไพ่ใบนี้มันมีผล3เดือนด้วยกันนะคะกุมภามีนาแล้วก็เมษานะ โอเคเราจะมาดูในส่วนของอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะ ให้กับชาวราศีกรกฎนะคะว่าในอนาคตนี้ชาวราศีกรกฎ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะของชาว ราศี กรกฎนะ คุณรู้สึกเสียดายอะไรหรือเปล่าชาวราศีกรกฎนะ เพราะว่ามันได้ไพ่5ถ้วยนะคะรู้สึกเสียดายแล้วก็เสียใจเสียดายโอกาสดีๆที่เคยมีนะ ประมาณว่าสูญเสียคนที่คุณรักไปว่างั้นเหอะนะรักแท้ดูแลไม่ได้อารมณ์ประมาณนั้นนะ ไพ่ใบต่อมานะคะเป็นไพ่3ไม้ ต่อมา7เหรียญ ต่อมา1ไม้ แล้วก็10เหรียญนะคะ10เหรียญคือไพ่เศรษฐีนะ จับได้ไพ่ เศรษฐีด้วยนะชาวราศีกรกฎในช่วงอนาคตที่จะถึงนี้ นะคะ เรามาดูในส่วนของไพ่ใบแรกในอนาคตที่จะเกิดขึ้น กับชาวราศีกรกฎกันนะคะ คือไพ่ใบนี้นะตั้งแต่เปิดขึ้นมานะรู้สึกได้เลยว่าในใจชาวราศีกรกฎเองนั้นเป็นคนที่เสียดายนะ แล้วก็เสียใจไม่น้อยนะกับความรู้สึกนะอาจจะเป็นการที่เสียใจหรือสูญเสียคนรักไปหรือเปล่า นะคะมองได้ชัดเลยจากตัวไพ่แล้วก็รู้สึกเป็นเหงาเหงาเป็นหงอยยังไงก็ไม่รู้ซึมไปหน่อยนะในช่วงนี้นะในช่วงอนาคตนี่นะคะ ชาวราศีกรกฎนะ ในตอนที่มีอยู่ความรักที่เคยมีคนคนนั้นอยู่ในชีวิตนี่คุณไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวของเขานะในเมื่อวันที่เขาเดินจากไป คุณจึงรู้สึกเสียดายและก็เสียใจนะ อันนี้คือเป็นบทเรียนที่ดีให้กับชาวราศีกรกฎได้เช่นเดียวกันนะหรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะที่รู้สึกเสียดายแล้วก็เสียใจความรักที่ มัน ได้จากไปแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะคือไพ่สามไม้ สำหรับตัวไพ่สามไม้เองนั้นนะคะมันแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีกรกฎนะคะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรถ้ามีการวางแผนในการทำงานในช่วงนี้นะ คุณก็จะมองผลกำไรไปถึงอนาคตนะ มีชาวราศีกรกฎหลายคนเลยที่ทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงนี้นะ แล้วรอผลกำไรนะคะที่มันจะงอกเงยขึ้นมานะคุณมีความคาดหวังสูงมากในผลกำไรนะ ถ้าเป็น ในเรื่องของความรักนะรู้สึกว่า ชาวราศีกรกฎหลายๆคนเลยนะ อาจจะมีแฟนใหม่หรือคบกับแฟนอยู่ในปัจจุบันนะแต่ยังคิดถึงแฟนเก่าอยู่นะ หรืออีกกรณีหนึ่งคือแฟนเก่าของคุณยังคิดถึงชาวราศีกรกฎอยู่ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกเสียดายแล้วก็รู้สึกคิดถึงชาวราศีกรกฎอยู่หรือชาวราศีกรกฎคิดถึงแฟนเก่าอยู่อะไรแบบนี้นะคะมันสามารถสลับกันได้ระหว่างเรื่องราวของคุณและเขาเนาะ ต่อมานะคะคือไพ่7เหรียญนะสำหรับไพ่7เหรียญเองนะคะในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎเป็นคนที่ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะ ไม่ว่าจะใช้จ่ายเงินแต่ละครั้งคุณต้องคิดก่อนว่ามันจะ ได้ใช้จริงๆหรือเปล่าถ้าซื้อมาแล้วแล้วไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยคุณจะรู้สึกเสียดายนะคะ ในช่วงนี้ชาวราศีกรกฎจะเป็นคนที่พิถีพิถันในการใช้เงินว่างั้นเหอะนะเป็นคนที่ประหยัด นะในช่วงนี้กับเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะคะก็ ควรที่จะมีเงินเก็บแล้วก็ประหยัดแล้วก็ถูกแล้วเนาะ ถ้าเป็นในเรื่องความรักคุณจะเป็นคนที่ประเมินสถานการณ์ได้เก่งมากนะ ชาวราศีกรกฎก็จะประเมินว่าคนคนนี้จะเป็นยังไงเข้ามาแล้วคุยกันแล้วเขาจะจริงใจกับชาวราศีกรกฎมากน้อยแค่ไหนเนาะ อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะเป็นคนที่ ดูดีๆก่อนพิจารณาดีๆก่อนว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ดีนะคะ ต่อมาคือไพ่ Eight of Wands สำหรับไพ่ Eight of Wands เองนั้นนะคะมันแสดงให้เห็นว่าตัวชาว ราศีกรกฎนะคะในช่วงนี้คุณก็จะ ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณนะโดยเฉพาะไพ่ไม้มันจะเป็นไปในเรื่องของการทำงานนะ บางคนอาจจะมีการเริ่มต้นทำงานใหม่ๆบางคนอาจจะมีการเริ่มต้นลงทุนทำธุรกิจของตัวเองเนาะ ในช่วงนี้ก็ ถ้าจะทำธุรกิจนะชาวราศีกรกฎ ก็ขอให้ดูดีๆนะเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีด้วยนะในช่วงนี้นะคะ ก็ขอให้ลงทุนแต่ก็อย่าลงทุนจนแบบหมดตัวอะไรประมาณนี้นะให้ดูท่าทีของเศรษฐกิจเราด้วยเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่10เหรียญพูดได้ง่ายๆคือไพ่เศรษฐีนั่นเองถ้าใครจับได้ไพ่ใบนี้นะถือว่าโชคดีมากนะคะ ในอนาคตนี้นะบอกได้เลยว่าชาวราศีกรกฎมีความโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินในเรื่องของที่ดินนะคะอสังหาริมทรัพย์นะคะอาจจะเป็นการได้รับมรดกที่ดิน หรือบ้านหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับ ที่ดินอสังหาริมทรัพย์เพราะว่า ไพ่เหรียญนะคะมันเป็นไพ่แห่งธาตุดินนั่นเองเนาะ แล้วก็เป็นไปได้สูงนะคะว่าชาวราศีกรกฎนะผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายอาจจะมีการมาพูดคุยกันในเรื่องของการจะมีพิธีมงคลสมรสเนาะเพราะว่าบางคู่นะคะมีความรักที่สุขงมนะความรักที่แฮปปี้ดีนะจึงอยากจะให้พ่อแม่ตัวเองนั้นไปสู่ขออีกฝ่ายหนึ่งอย่างนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะ ต่อมานะคะเราจะขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนแห่งความรักนี้นะคะ ไพ่ใบแรกนะไพ่6ไม้ ต่อมา King of Pentacles และก็ King of Wands นะ สำหรับไพ่6ไม้นะคะแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีกรกฎเองในช่วงนี้นะคะคุณจะมีเรื่องแบบทำให้ตัวคุณมีความภูมิใจในตัวเองนะอาจจะเป็นการ ได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะหรือคุณจะได้มีการยอมรับจากผู้คนมากขึ้นนะผู้คนให้การยอมรับในการทำงานของคุณมากขึ้นอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันแล้วก็บางคนอาจจะมีการจบการศึกษาเร็วๆนี้นะคะ นี่ก็เป็นเรื่องที่ทำให้คุณภาคภูมิใจในตัวคุณเองหรือ ใครก็ได้ที่จะมาภาคภูมิใจในตัวคุณอะไรประมาณนี้นะคะมันมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงนะในอนาคตเนาะ ต่อมานะคะคือ King of Pentacles สำหรับไพ่ King of Pentacles นะคะคือ เป็นชายวัยกลางคนนะ ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้นะเป็นคนที่เสน่ห์นี่แพรวพราวมากนะ โดยเฉพาะเพศหญิงนะคะจะมีคนที่อายุมากกว่านี่ มาหลงรักนะคะหรือคนที่อายุ วัยกลางคนขึ้นไปก็คือ40 ปีขึ้นไปเนาะ เขาเป็นลักษณะของคนที่มีฐานะทางการเงินดีนะสำหรับคนคนนี้นะคะ แล้วเขาเป็นคนที่มีเงินเก็บมีฐานะทางครอบครัวดีนะ แล้วเขามีความรู้สึกดีๆให้กับชาวราศีกรกฎนะชาวราศีกรกฎในช่วงนี้มีความโชคดีจังเลยทั้งในเรื่องของการเงินนะในเรื่องที่จะได้รับมรดกนะ ในเรื่องที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วก็ในเรื่องของที่จะมีคนที่มีฐานะนั้นมาตกหลุมรักชาวราศีกรกฎด้วยเนาะ ต่อมานะคะคือไพ่ King of Wands สำหรับไพ่ King of Wands เองนะคะมันหมายถึงว่าชาวราศีกรกฎในช่วงนี้นะคนที่มีเจ้านายที่เป็นผู้ชายนะอาจจะเป็นวัยกลางคนขึ้นไปอายุ 40 ปีขึ้นนะ เขาเป็นคนที่เป็นเจ้านายที่เข้าใจลูกน้องนะ เขาปกครองเขาดูแลลูกน้องด้วยความอ่อนโยนด้วยความเข้าใจเขาเอาใจใส่ลูกน้องดีนะ สำหรับ ใครที่มีหัวหน้าที่เป็นผู้ชายนะคะในช่วงนี้นะ เขาจะเริ่มเข้าใจคุณมากขึ้นนะ เขาเรียกว่าอะไรเขาจะมองเห็นการทำงานของชาวราศีกรกฎมากขึ้นว่าชาวราศีกรกฎนั้นทุ่มเทการทำงานนั้นมาอย่างเหน็ดเหนื่อยนะคะเพื่อที่จะทำให้บริษัทหรือทำให้องค์กรนั้นประสบความสำเร็จนะ เขาถือว่าเป็นที่ปรึกษาได้ดีคนหนึ่งด้วยนะสำหรับเจ้านายคนนี้ของชาวราศีกรกฎนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะถ้าได้ไพ่ พลังงานบวกนะคะก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจถ้าได้ไพ่พลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก็พอนะไม่ต้องเก็บไปใส่ใจนะคะ สำหรับวันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ Golden Angel ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ